สาขาวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัย Khon Kaen นะคะได้จับมือกับสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยจัดสัมมนาวันนักการตลาดสัญจรภาคอีสานเพิ่มขีดความสามารถ ให้กับนักการตลาดรุ่นใหม่ในการเข้าแข่งขันบนเวทีตลาดโลกนะคะซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านดร.ก่อพงษ์พลโยราชนะครับท่านเป็นรองหัวหน้ากลุ่มวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัย Khon Kaen ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราเช้านี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนที่เราจะลงรายละเอียดในเรื่องของการสัมมนานะคะเทรนด์การตลาดในปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ เทรนด์การตลาดในปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นปรากฏการณ์หลายอย่างนะครับอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงคือเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียนะครับพวกผมเชื่อมั่นว่าท่านพิธีกรทั้งสองท่านหรือท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะ
อืม อืม ครับ
จะต้องมี LINE นะฮะมี
โอ้
LINE อย่างเดียวไม่พอนะฮะ
ครับ
มี Facebook มี Twitter มี
อืม มาแรงมากนะช่วงนี้
นะครับมี Instagram มีทุกอย่างนะครับผมก็รับหมดทุกอย่างเหมือนกันรู้สึกวันๆข่าวสารมหาศาลมากนะฮะ
ครับ ครบเลย <laughs> ครับ
แล้วคราวนี้ในฐานะของนักการตลาดเรานะฮะโซเชียลมีเดียตรงนี้นะฮะ
อืม
มันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับนักการตลาดจะเอาเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ได้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็
ค่ะ
เครื่องมือเหล่านี้นะฮะมันจะต่างจากโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์นะฮะซึ่งเป็นสื่อที่เรามีกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นเทรนด์อย่างแรกนะฮะ
อืม ครับ
อย่างที่สองก็คือในเรื่องของสปอร์ตเรื่องของกีฬานะครับ
อืม
แต่ก่อนเรามีฟุตบอลนะฮะเรามีแข่งรถเรามีมวยหรือเรามีอะไรกีฬาหลายอย่างนะฮะในอดีตที่ผ่านมาเรายังไม่ได้โยงเรื่องนี้เข้ากับ
อืม
Marketing หรือการตลาดเท่าไหร่นะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ฮะตอนนี้ก็เป็นเทรนด์อย่างหนึ่งที่กำลังมาแรงนะฮะ
อืม
ก็เลยเป็น2ตัวที่ผมว่าน่าจับตามองมากๆครับ
อืมค่ะ
อืมการบริการวิชาการเอาความรู้เนี่ยไปสู่ชุมชนของทางสาขาเนี่ยที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ครับ อ๋อครับก็คือเราเป็นสถาบันการศึกษานะฮะเรามีนักศึกษาของเราปริญญาตรีสาขาการตลาดปริญญาโทสาขาการตลาดนะครับ
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็ตระหนักว่าบทบาทของเรานะฮะเราจะต้องบริการชุมชนให้ความรู้กับผู้ประกอบการนะครับในที่ผ่านมาเราก็มีการจัดตั้งศูนย์ชื่อศูนย์พัฒนากลยุทธ์ธุรกิจนะฮะหรือเราเรียกย่อๆว่า
ครับ
BUSDEC Business Decision นะฮะช่วย
อืม
ผู้ประกอบการตัดสินใจนะฮะ
อืม
ที่ผ่านมาเรามีโครงการมีโปรเจกต์หลายอย่างนะครับเช่นจัดอบรมสัมมนาในหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจนะครับหรือช่วยเหลือผู้ประกอบการนะฮะยกตัวอย่างของเรานะฮะเราช่วยผู้ประกอบการทางด้าน
ค่ะ
การเกษตรนะครับเช่นเกษตรอินทรีย์นะฮะข้าวไรซ์เบอร์รี่
อืม
ข้าวอินทรีย์นะฮะให้ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเหล่านี้นะฮะสามารถ
อืม
สร้างแบรนด์ให้กับข้าวของตัวเองได้
อือฮึ
นะฮะนอกจากนี้เรายัง มีการช่วยผู้ประกอบการในธุรกิจอื่นๆนะฮะเช่นหอพักอพาร์ตเมนต์นะฮะเฟอร์นิเจอร์นะฮะหรือ
ค่ะ
อืม
แม้กระทั่งพวกโคเนื้อแล้วก็โคนมนะฮะ
โอ้โฮคุมหลายกลุ่มเลยนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเพราะเรามีอาจารย์ทางการตลาดหลายท่านนะฮะแล้วเราก็มีความเชี่ยวชาญในหลายๆสาขานะฮะเราก็พยายาม
ครับ อืม ครับ
กระจายความรู้เหล่านี้ให้กับผู้ประกอบการที่อยู่ในท้องถิ่นตรงนี้ครับ
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของโครงการนักการตลาดสัญจรด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็คือทางหัวหน้าภาควิชาการตลาดนะฮะซึ่งท่านติดภารกิจเลยไม่สะดวกมาในวันนี้นะฮะ
อืม ครับ
รองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิชนะครับหัวหน้าภาควิชาการตลาดของคณะวิทยาการจัดการนะครับ
ค่ะ
ท่านก็นะครับได้ร่วมกับทางสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็มีแนวคิดว่าเราน่าจะนะครับเผยแพร่ความรู้ทางด้านการตลาดเนี่ยให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นนะครับ
ครับ
โดยนอกเหนือจากคณาจารย์ในภาควิชาการตลาดเราเองแล้วนะฮะเราอยากให้ผู้ประกอบการในท้องถิ่นเนี่ยได้มีโอกาส
อืม
สัมผัสกับ จะเรียกกูรูนะฮะหรือผู้รู้ทางการตลาดระดับประเทศจากส่วนกลางจากกรุงเทพนะฮะซึ่งทางสมาคมการตลาดเองเขามี
อืม
connection นะฮะอยู่ในส่วนนี้อยู่แล้วเราก็เลยอยากใช้ช่องทางนี้นะครับในการดึงผู้เชี่ยวชาญในระดับประเทศเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ความรู้ให้กับ
ค่ะ
อืม
คนในท้องถิ่นของเราครับ
อืมกลุ่มที่เราตั้งเป้าว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะลงไปให้ความรู้เนี่ยอาจารย์โฟกัสกลุ่มไว้หรือยังครับว่ามีกลุ่มไหนบ้าง
อืม
อ๋อได้ครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรมเลย
อืม อาครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ย มันประกอบด้วยกิจกรรมย่อย3อันแล้วแต่ละอย่างเนี่ยจะมีกลุ่มเป้าหมาย
ครับ อืม
ของเขานะฮะก็คือตัวกิจกรรมการ สัมมนาในวันนี้ในครั้งนี้นะครับจัดขึ้น2วันคือวันศุกร์ที่4มีนาคมแล้วก็วันเสาร์ที่5มีนาคมนะครับวันศุกร์ที่4มีนาคมเนี่ยจะมี2งานย่อยอยู่ในนั้นนะครับงานแรกนะครับเราตั้งชื่อว่า
อืม
Train the Trainer นะฮะคือการให้ความรู้กับอาจารย์สาขาการตลาด
ค่ะ
อืม
นะครับให้ความรู้กับอาจารย์สาขาในการตลาดซึ่ง กลุ่มเป้าหมายหลักคืออาจารย์ที่สอนวิชาด้านการตลาดนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นอาจารย์ที่สอนในระดับปวช ปวส วิทยาลัยพาณิชย์
อืม
นะฮะอาชีวะนะครับหรืออาจารย์ที่สอนในระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยเองนะครับตรงนี้เราจะเป็นการจัดอบรมสัมมนาทั้งวันนะฮะหัวข้อของเราจะเป็นเรื่อง
ครับ
Marketing Excellence นะฮะ
อืม
สุดยอดการตลาดเพื่อโลกอนาคตนะครับโดยมีวิทยากรคือดร.สมชาติวิสิทธิ์ชัยชาญนะครับซึ่งเป็นนักวางแผนกลยุทธ์ด้านการตลาดชั้นนำนะฮะจะเน้นการ
ครับ อืม
ศึกษาแนวคิดด้านการตลาดผ่านการใช้กรณีศึกษาหรือ case study นะครับเพราะหลายครั้งนะฮะเราอาจจะมองว่าอาจารย์หรือนักวิชาการจะมีความรู้ตัวทฤษฎีหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับแต่คราวนี้ถ้าเราเพิ่มกรณีศึกษาจริงใส่เข้าไปนะฮะจะทำให้ความรู้ทางวิชาการทฤษฎีหรือโมเดลอะไรที่เรามีเนี่ยมันสามารถเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ
อืม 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 ครับ
โดยกิจกรรม Train the Trainer หรือให้ความรู้กับคณาจารย์เนี่ยจัดทั้งวันของวันที่4นะฮะ 9 โมงเช้าถึงบ่าย
อืม
4 โมงเย็น
ครับ
ครับ
อือฮึ
ในขณะเดียวกันของวันศุกร์ที่4มีนาเนี่ยมีอีกกิจกรรมหนึ่งในช่วงบ่ายนะฮะ บ่ายโมงถึงบ่ายสี่หัวข้อจะเป็น Sport Marketing
Sport Marketing ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ Sport Marketing ดูว่า นักการตลาดสามารถเอากีฬานะครับเข้ามาใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดได้อย่างไร
อืม
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้กลุ่มเป้าหมายจะเป็นนักศึกษา
อืม อืม
นะครับนักศึกษาระดับปริญญาตรี นักศึกษาระดับปริญญาโท
ครับ
นะครับโดยวิทยากรของหัวข้อ Sport Marketing เนี่ย
อืม
เรามี 2 ท่านนะครับ
ครับ
ท่านแรกคือคุณวีรวัฒน์ขอไพบูลย์นะครับ เป็นประธานบริหารอาวุโส บริษัทผลิตภัณฑ์ 3K 3K แบตเตอรี่นะครับ
อ๋อครับ
คือทางภาคการตลาดเรามี ความสัมพันธ์อันดีกับทาง 3K แบตเตอรี่นะฮะเราร่วมกิจกรรมกันหลายอย่างทำแผนการตลาดทำโปรเจกต์จัดอีเวนต์หลายอย่างนะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วในกรณีของ 3K เนี่ยน่าสนใจในแง่ที่ว่า เขาได้เอา กีฬานะฮะมาใช้เป็นเครื่องมือทาง
อืม
marketing นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้าน มวยฟุตบอลหรือแข่งรถ
อืมก็ชูด้านกีฬาเป็นตัวนำ
นะครับ
Marketing เขาอืม
ใช่แล้วนะครับ อย่างตอนนี้ถ้าเป็นทีมฟุตบอลในไทยเนี่ย 3K ก็สนับสนุนทีมบุรีรัมย์นะฮะหรือ
ครับ
ฉลามชลหรือราชบุรีอะไรทำนองนี้นะฮะถ้าเป็นระดับอินเตอร์ก็จะมีลิเวอร์พูล
อืม อ๋อครับ
ใช่นะครับ
อืม
แล้ววิทยากรอีกท่านหนึ่งคือคุณบูรณินรัตนสมบัตินะครับ
ครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจหล่อลื่นของบริษัทปตท
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสัมมนาในวันศุกร์ที่ 4 ช่วงบ่ายบ่ายโมงถึงบ่าย4นะฮะ
อืม เป็นกูรูสองท่านใน section นี้
ใน section Sport Marketing นะฮะแต่ถึงแม้ว่าวันที่
ครับ
4 เนี่ยกลุ่มเป้าหมายเราจะเป็นคณาจารย์แล้วก็นักศึกษานะฮะแต่
ครับ
ผู้ประกอบการหรือผู้สนใจทั่วไปก็สามารถเข้าชมได้
อืม
นะครับ สามารถเข้าร่วมฟังได้เช่นกัน
ก็ทั้ง2 session เลยที่จะเข้าไปชมได้
ใช่ นะครับโอเค
ครับ
ค่ะแล้ว
คราวนี้ของขอเพิ่มอีกนิดนึงฮะคราวนี้ของวันที่5นะฮะคือวันเสาร์ที่
เชิญค่ะ
5 มีนานะครับ
ครับ
เราก็จะมีการ จัดสัมมนานะครับ อันนี้โปรแกรมก็จะเป็นทั้งวันนะครับ
อืม
9โมงเช้าถึงบ่าย4โมงเย็น
ครับ
นะครับ ธีมของเราจะเป็นเรื่อง ตลาดเกิดใหม่นะครับ โอกาสและศักยภาพและประสบการณ์นะครับ โดยเรามีวิทยากร 2 ท่านนะครับ
อืม
ช่วงเช้านะครับ หัวข้อเราจะเป็นเรื่อง sustainable brand นะครับ พัฒนาและขับเคลื่อนแบรนด์ ของเราไปสู่เศรษฐกิจแบบยั่งยืนนะครับ
อืม
เราได้วิทยากรคือดร.สิริกุลเหล่าไกกุลนะฮะซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์นะครับ
อืม
ทางดร.สิริกุลเนี่ยมีผลงานหลายอย่างนะครับ เช่น เป็นที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์ให้กับ ดอยตุงมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับ
อืม ครับ
สร้างแบรนด์ให้กับทาง SCG
ครับ
นะครับ แล้วก็ การสร้างแบรนด์ให้กับอีกหลายองค์กรนะฮะตรงนี้ก็จะมาพูดเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับ
อืม ครับ
ส่วนใน รอบบ่ายนะฮะจะมีวิทยากรชื่อคุณสุรศักดิ์เหลืองอุสากุลนะฮะ
อืม
ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน digital marketing นะฮะเพราะฉะนั้น
โอ้โฮมาแรงเลยนะครับช่วงนี้อืม
ใช่ครับถ้าใครสนใจโซเชียลมีเดีย
ครับ
สื่อออนไลน์ network โทรศัพท์มือถืออะไรอันนี้เป็นโอกาสอันดีมากๆ
อ้อ
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
ค่ะแล้วคนที่เข้าไปร่วมเนี่ยจะต้องมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
สำหรับวันที่ 4 มีนาฟรีนะครับ
ครับ
แต่สำหรับของวันที่ 5 มีนาเนี่ยนะครับเรามี ต้องขออนุญาตเก็บค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ
อืมเป็นค่าลงทะเบียน
เป็นค่าลงทะเบียนท่านละ
ครับ
300 บาทนะครับ
โอ้โฮครับ
ซึ่ง 300 บาทนี่คือท่านผู้ฟังจะได้รับความรู้ทั้งวันนะครับแล้วก็
คุ้มค่ามากเลย
ใช่ครับมีอาหารว่าง
อืม
2 มื้อนะครับเช้าบ่ายแล้วก็อาหารกลางวันนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ รวมอาหารกลางวันเข้าไปด้วยใน300นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
อืม
โอ้โฮ
ใช่ครับ
ค่ะๆแล้วเรื่องของชมรมศิษย์เก่าการตลาดของคณะวิทยาจัดการล่ะคะมีที่มาที่ไปยังไงบ้างอะคะ
ครับ
อ๋อครับก็คือเราผลิตบัณฑิตนะครับ สาขาการตลาดในระดับปริญญาตรีมาตั้งแต่พศ 2543 นะครับแล้วก็เราผลิตบัณฑิตปริญญาโทสาขาการตลาดตั้งแต่พศ
ค่ะ
2546 นะฮะปัจจุบันเรามีบัณฑิตปริญญาตรีประมาณ 15 16 17 รุ่นแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ปริญญาโทอีก 12 รุ่นแล้วนะครับเราก็เลยมองว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะจัดตั้ง
ครับ
ชมรมหรือสมาคมศิษย์เก่าขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อจะได้เป็นเครือข่ายแลกเปลี่ยนความรู้
อ๋อค่ะ
network นะฮะเช่นใครมีข้อมูลข่าวสารด้านการตลาดหรือใครมีงานมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจอยากจะแบ่งปันอยากจะสร้างเครือข่ายตรงนี้เราก็เลยมีแนวคิดที่จะตั้ง
อืม
ชมรมศิษย์เก่าตรงนี้ขึ้นมาครับผม
อืมกิจกรรม2วันเนี้ยจะไปสอดร้อยกับเรื่องของการตั้งสมาคมศิษย์เก่าตรงนี้ด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
อืม
ใช่ครับก็คือจริงๆหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงานครั้งนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะประกอบด้วย นักศึกษาของสาขาการตลาดเองนะฮะเป็นคล้ายๆ
ค่ะ
organizer ผู้จัดงานนะฮะในขณะเดียวกันเราก็ได้รับความสนับสนุนจากศิษย์เก่า
ครับ อืม
นะครับในการ เข้าร่วมงานนะฮะแล้วก็ประสานงานต่างๆนะครับตรงนี้ผมก็เลยอยากเชิญชวนนะฮะนอกจาก ท่านนักธุรกิจหรือภาคส่วนทั่วไปที่สนใจแล้วนะฮะ ท่านผู้ที่เป็นศิษย์เก่านะฮะของสาขาการตลาด
อืม
ค่ะ
มหาวิทยาลัย Khon Kaen นะฮะไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะฮะเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ได้ครับผม
ครับ อืมครับผมเปิดมา 10กว่ารุ่นแล้วเนี่ยมองแนวโน้มอนาคตการตลาดของ
อืมค่ะค่ะ
Khon Kaen โดยเฉพาะมหาวิทยาลัย Khon Kaen ซึ่งเป็น
ครับ
สถาบันการศึกษาอันดับต้นๆของประเทศ
ครับ
พัฒนาต่อไปยังไงบ้างไหมครับ
แนวโน้มของเรานะฮะที่เรามองไว้เนี่ยก็มีได้ 2-3 ประเด็นนะครับ
ครับ
อย่างแรกก็คือเราต้องการให้นักศึกษาของเรามีความรู้ความสามารถสามารถปฏิบัติจริงได้นะครับคือนอกเหนือไปจากการศึกษาในห้องซึ่งเราถ่ายทอดความรู้อย่างเต็มที่ให้กับนักศึกษาของเราแล้วนะครับเราพยายามให้นักศึกษาของเรามีโอกาสได้ปฏิบัติจริงนะฮะไม่ว่าจะรูปแบบของการ
อืม
ทำโปรเจกต์
อืม
ที่อยู่ในฐานะของวิชาหนึ่งนะฮะคือจริงๆแล้วการจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับผู้จัดกำลังเรียนวิชา Seminar in Marketing หรือวิชาสัมมนา
อืม
อือ
นะฮะ
ครับ
ฮึ
เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มีโอกาสได้เอาความรู้ที่เรียนเนี่ยมาใช้จัดกิจกรรมจริงๆ
อืม
นะครับอีกแนวทางหนึ่งคือเราพยายามสนับสนุนให้นักศึกษาได้ออกไป จะเรียกว่าสหกิจศึกษาหรือจะเรียกง่ายๆว่าฝึกงาน
ครับ
นะฮะได้มีโอกาสฝึกงานกับสถานประกอบการจริงนะครับเช่นในระดับปริญญาตรีเนี่ยเราจะมีปีสุดท้ายนะฮะนักศึกษาปี 4 เทอมปลายทั้งเทอมเขาจะมีโอกาสเลือกได้ไป
อืม
ฝึกงานด้านการตลาดกับสถานประกอบการจริงนะฮะอันนั้นคือประเด็นที่
อืม
1 กับประเด็นที่ 2 เราต้องการให้เด็กได้สัมผัสกับความเป็นอินเตอร์หรือนานาชาติมากขึ้นนะฮะเรื่อง
อืม
AEC เรื่อง Global Rights หรือเรื่องอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็มีการจัดทัศนศึกษาดูงานหรือการยกตัวอย่างกรณีศึกษาหรือแม้กระทั่ง
ครับ
ที่ผ่านมาเราพยายามกระตุ้นให้นักศึกษาออกไปฝึกงานต่างประเทศ
อืม
อ๋อ
นะฮะเคยมีนักศึกษาไปฝึกงานที่สิงคโปร์นะครับแล้วเราก็พยายามมองหลายๆประเทศไว้อยู่เหมือนกัน
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะค่ะก็
อืม
คิดว่านะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่การจัดสัมมนาเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีผลยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็คืออย่างแรกนะครับเราคาดว่าผู้ประกอบการนะครับที่อยู่ในจังหวัด Khon Kaen จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ในภาคอีสานของเรานะฮะได้มองเห็นมุมมองเทรนด์หรือแนวโน้มโอกาสใหม่ๆทางการตลาดมากขึ้นนะฮะ
อืม
เพราะหลายอย่างมันอาจจะมากระทบใกล้ตัวอย่างที่เราอาจจะไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหรือสินค้าเกษตรหรือการสร้างแบรนด์คือในอดีตเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเราจะซื้อไข่ไข่จะต้องมียี่ห้อ
ครับ อืม
เราจะซื้อข้าวเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าข้าวต้องมียี่ห้อนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ย ซื้อไข่เจ้าไหนผมคิดว่า
มันเริ่มมีภาพจำแล้วนะอืม
ใช่แล้ว ซื้อข้าวแม้กระทั่งข้าวอินทรีย์เราก็ต้องดูเอ๊ะผลิตจากไหนยี่ห้อ
ครับ
ที่ไหน
อะไรนะฮะ
โอ้
ค่ะค่ะ
ครับ
คือตอนนี้เรื่องของ Marketing มันเข้ามาใกล้ตัวมากเรา
อืม
อืม
หลีกหนีไม่พ้นนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไม่ว่าจะรายเล็กรายใหญ่เนี่ยนะฮะจะต้องได้สัมผัสกับ
อืม อืม
ประเด็นทางด้านเหล่านี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผมจำนวนผู้เข้าฟังที่เรารับเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยจำนวนมีจำกัดมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ ครับ ก็จะมีจำกัดจำนวนอยู่นะครับอย่างในวันแรกเนี่ยนะครับที่เป็น หัวข้อของทางด้านกรณีศึกษานะครับแล้วก็ช่วงบ่ายที่เป็นเรื่องของ Sport Marketing เราจะรับอยู่ที่100ถึง200 คน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนในวันที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องการสร้างแบรนด์แล้วก็เรื่องดิจิทัลซึ่งเรามองว่าเป็นหัวข้อที่ สำคัญมากๆเนี่ยนะครับตรงนี้เรารับอยู่ที่400
อืม
คนซึ่งในปัจจุบันก็มีผู้ลงทะเบียนมาแล้วพอสมควรเลย
ครับ โอ้โฮ
นะครับ
สถานที่ในการจัดสัมมนาค่ะ
อืม
ครับ จัดที่โรงแรมโคสะนะครับโรงแรมโคสะจังหวัด Khon Kaen ครับผม
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ครับผมใครท่านใดที่ชมรายการเราตอนนี้
ครับ
น่าจะสนใจแล้วแหละอยากจะติดต่อช่องทางการติดต่อแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนกันได้ยังไงอาจารย์เรียนเชิญเลยครับ
ครับผม ได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมขออนุญาต แจ้งวิธีติดต่อนะครับคือสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กลุ่มวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการนะครับ ทาง โทรศัพท์นะครับหมายเลขนะครับ 080 410 2120 ทวนอีกครั้งนะครับ โทรศัพท์มือถือ 080 410 2120 นะครับ คุณเมย์นะครับ ชื่อจริงชื่ออรนิตนะครับ คุณเมย์อรนิตนะครับ หรือทางอีเมลนะครับ oranich21@gmail.com นะครับอรนิตนะครับ oranich 21นะครับ @gmail.com นะครับ หรือจะเข้าไปทางนะครับเว็บไซต์ของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัย Khon Kaen นะครับ เข้าได้ที่ www นะครับ www.ms.kku.ac.th นะครับ หรือท่านจะ Google Search คำว่าคณะวิทยาการจัดการ
อืม
มหาวิทยาลัย Khon Kaen แล้วจะเข้าไปในเว็บของคณะนะครับ
อืม
แล้วจะมีหน้าที่เขียนว่าการจัดงาน
อืม
สัมมนานักการตลาดสัญจรในครั้งนี้นะครับ
อืมก็คลิกเข้าไปในแบนเนอร์ในเว็บไซต์ได้เลย
ได้ครับ มีใบสมัครให้ดาวน์โหลดได้เรียบร้อยครับผม
อืม อ๋อครับผมครับช่วงท้ายอยากให้อาจารย์ฝากความสำคัญของการตลาดกับวิถีชีวิตของคนในปัจจุบันต้องเตรียมพร้อมอย่างไรสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ประกอบการรวมถึงโลกที่กว้างขึ้นในยุค
ครับ ครับ
AEC เรียนเชิญอาจารย์เลยครับ
ครับผมนะครับ ในปัจจุบันนะครับในเทคโนโลยีนะครับหลากหลายนะครับโซเชียลมีเดียหรือสื่อต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ AEC นะครับต่างชาติเราจะ go inter ออกไปข้างนอก หรือ ผู้ประกอบการต่างชาติจะ go inter เข้ามาในบ้านเรานะครับเป็นแนวโน้มที่เราจะต้องเจออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นมันจะกลายเป็นว่า เราในฐานะผู้ประกอบการหรือนักการตลาดจะใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับจากเทรนด์หรือแนวโน้มเหล่านี้นะครับเราจะใช้โซเชียลมีเดียอย่างไรนะครับให้เป็นประโยชน์นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้สำหรับผู้ประกอบการท้องถิ่น หรือผู้ประกอบการใน Khon Kaen หรือในภาคอีสานผมมองว่ามันเป็นโอกาสอันดีมากๆนะฮะที่ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย จะสามารถนะครับ survive หรือต่อสู้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ได้นะฮะคือในอดีตนะครับถ้าผู้ประกอบการรายหนึ่งจะต้อง โฆษณาสินค้าตัวเองผ่านโทรทัศน์นะครับงบโฆษณาอาจจะครั้งละเป็นแสนเป็นล้านบาทนะฮะแต่ด้วยโซเชียลมีเดียนะฮะงบตรงนั้นนะครับ เหลือน้อยมากนะครับมันเป็นเครื่องมือนะครับให้ผู้ประกอบการในท้องถิ่นเนี่ยสามารถนะครับ แข่งขันกับผู้ประกอบการในระดับประเทศได้นะฮะผมก็เลยมองว่านี่เป็นโอกาสอันดีนะครับที่นักการตลาดในท้องถิ่นของเรานะครับจะได้รับความรู้ใหม่ๆหรือเทรนด์ใหม่ๆนะฮะจากการเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ครับผม
ครับผม 4-5 มีนาคมนี้โอกาสดีๆ
ค่ะ
อย่างนี้มีมาไม่บ่อยครั้งนักนะครับสำหรับ วันนักการตลาดสัญจรที่จัดขึ้นโดยสาขาการตลาดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ทวนหมายเลขโทรศัพท์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ 0804102120 โทรเข้าไปได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโครงการนี้นะครับ เช้านี้ขอบพระคุณท่านดรก่อพงษ์พลโยราชนะครับท่านรองหัวหน้ากลุ่มวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ให้เกียรติกับรายการของเราเช้านี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามสนทนาภาษาอาเซียนกันค่ะ